ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอบ้านไทยใหญ่นะครับเนื้อที่เยอะท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการบ้านใกล้ๆแถวแฟชั่นรามอินทรานะครับขอนำเสนอหลังนี้เลยหมู่บ้านปัญญานะครับเนื้อที่620 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 1,190 ตารางเมตรนะครับไปชมกันครับ นี่เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็ถนนกว้าง 8 เมตรนะครับแล้วก็มีฟุตบาทข้างละ 2 เมตร รวม 12 เมตรกันไปเลยนะครับหลังนี้เข้าจากถนนปัญญานะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก 800 เมตรนะครับก็จะมาเจอบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมุมสงบสงบแบบนี้นะครับร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากประมาณสัก 1,190 ตารางเมตรนะครับ เนื้อที่ที่ดินเนี่ย620 ตารางวากันไปเลยนะครับ ก็ไร่กว่านะครับหน้าบ้านเนี่ยหันทิศใต้นะครับทิศดีด้วยแล้วก็ด้านข้างฝั่งโน้นนะครับติดคลองนะครับคลองบางชัน ฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ครับฝั่งที่ติดถนนเนี่ยประมาณสัก90กว่าเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสัก26เมตร นี่เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆตัวบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมสวนด้านข้างกันก่อนเลยละกัน ตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับก็จอดในบ้านได้ประมาณสัก 3-4 คันได้นะครับเป็นที่จอดรถในร่มนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็น สวนนะครับจัดสวนไว้เยอะเลยนะครับนี่ ต้นไม้เพียบเลย ร่มรื่นมากๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมสวนกันก่อนละกัน นี่นะครับสนามหญ้าสวยๆแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นคลองนะครับคลองบางชัน นี่นะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หมู่บ้านปัญญานะครับใกล้ๆกับห้างแฟชั่นรามอินทรานะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็ เข้าจากถนนปัญญานะครับเข้ามาประมาณสัก800 เมตรนะครับ แม็กแวลูปัญญาประมาณ2กิโลครึ่ง แฟชั่นรามอินทรานะครับประมาณ3กิโลครึ่งนะครับหรือถ้าออกจากหน้าโครงการไปเลี้ยวซ้ายก็จะไป เชื่อมกับถนนพระยาสุเรนทร์นะครับก็ประมาณสักกิโลครึ่งได้นะครับ นี่สวยๆหลังใหญ่ๆเนื้อที่เยอะๆนะครับท่านใดที่ชอบลักษณะบ้านประมาณนี้นะครับ ครอบครัวใหญ่ ชอบที่แบบมีสวนหย่อมมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ ขอนำเสนอหลังนี้ได้เลยนะครับ ถูกใจท่านแน่นอนลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวพาเดินรอบๆกันก่อน รอบนอกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้มุมหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เข้าไปในบ้านผมพา ชมอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำก็ ขนาดก็ พอได้ว่าย เหนื่อยได้นะครับ6 คูณ 12 เมตรนะครับนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องออกกำลังกายห้องสันทนาการนะครับมีฟิตเนส ครับจะพาตามผมไปชมภายในบ้านกันได้เลยนะครับนี่ทางเข้าหลักอยู่ตรงนี้ประตูนะครับประตูเป็นบานสวิงนะครับเป็นไม้จริงนะครับแบบนี้เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เข้ามาก็จะเจอ1ห้องโถงนะครับใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ก็ รับแขกได้นะครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นห้องรับแขกอันนี้ห้องรับแขกจริงๆแล้วตรงนี้ นี่นะครับก็กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับพื้นเป็นกระเบื้องแบบนี้ ห้องนี้จะอยู่ติดสระว่ายน้ำนะครับด้านข้างนี้จะเป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยขนาด6 คูณ 12 เมตร นี่แล้วก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับห้องฟิตเนสอยู่ด้านนี้ ครบครันเลยนะครับหลังนี้นะครับ นี่ห้องฟิตเนสอยู่ด้านนี้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับนี่สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับท่านใดที่ ชอบแบบบ้าน เงียบๆสงบสงบ เอาไว้พักผ่อนพักอาศัยนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับหลังนี้ ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับนี่ สระว่ายน้ำก็ขนาด6 คูณ 12 เมตรนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องสันทนาการได้นะครับมีทั้งฟิตเนสมี โต๊ะตีปิงปองนะครับ เปิดประตูออกไปตรงนี้กว้างๆก็จะเป็น สวนหย่อมนะครับแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟแบบนี้ จัดไว้ร่มรื่นมากๆนะครับน่าอยู่มากบ้าน เย็นมากเลยนะครับ ย้อนกลับเข้ามาดูภายในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโถง ห้องถัดไปนะครับมีห้องเยอะมากนะครับห้องนี้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณสัก 1,190 ตารางเมตรนะฮะก็เกือบ 1,200 นะ ที่ตัวเนื้อที่ที่ดินนะครับ620 ตารางวานะครับมี2โฉนดโฉนดหนึ่งเป็นตัวบ้านแล้วก็อีกโฉนดหนึ่งเป็นที่ดินเปล่านะครับ ด้านหลังติดคลองบางชันนะครับ นี่อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็เป็นแบบนี้ กั้นห้องกระจกห้องอาบน้ำไว้แยกสัดส่วนส่วนโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ถอยหลังมานิดนึง ก็ตรงนี้จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ตรงบันไดเป็นห้องทำงาน หรือจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะครับตรงนี้ กว้างอยู่ นี่นะครับอันนี้อีกหนึ่งห้องนะครับ ลงเตียง5 ฟุตได้นะครับตอนนี้เจ้าของเดิมเขาทำเป็นออฟฟิศไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันนะครับห้องนอนก็จะอยู่ชั้นบนนะครับมีอยู่3ห้องด้วยกันนะครับห้องนอนชั้นบนนะครับ หมู่บ้านปัญญานะครับทำเลดีน่าอยู่น่าอาศัยมากๆนะครับนี่เลยนะครับก็เลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นโถง มีไฟ chandelier สวยๆแบบนี้นะครับนี่ฝ้าชั้นบนเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้สวยๆแบบนี้นะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องพระนะครับแล้วก็ด้านนี้มี1ห้องแล้วก็ห้อง master จะเป็นห้องโน้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูห้อง master bedroom กันก่อนนะครับนี่ห้องใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ สวยๆแต่งไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับแบบนี้นะครับกว้างมากๆนะครับอันนี้เตียง6ฟุตนะครับ king size พื้นที่ยังเหลือเยอะมากๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น terrace เล็กๆนะครับ นี่เลยนะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 095 902 2479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับฝั่งนี้ก็จะ built-in ตัวเคาน์เตอร์ทีวีนะครับแล้วก็ชั้นเก็บของนะครับ แบบนี้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าก็ built-in ไว้สวยๆเลย นี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำของภายในห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีนี่อ่างจากุชี่นะครับ1ชุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำกั้นห้องกระจกไว้เรียบร้อยนะครับแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องนะครับ หมู่บ้านปัญญานะครับหมู่บ้านนี้น่าอยู่มากนะครับนี่ เดี๋ยวเราถอยหลังออกมานิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูห้องถัดไป นี่เลยนี่เลย นะห้อง Master Bedroom ถัดไปจบนะครับก็ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้จะอยู่โซนตรงกลางนะครับโซนตรงกลาง ห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยนะครับ นี่ เตียง King Size พื้นที่ยังเหลือเยอะนะครับห้องนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ มีเคาน์เตอร์ทีวีโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องน้ำก็อยู่ด้านนี้ ห้องน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ นี่กั้นห้องอาบน้ำไว้เช่นกันแถมเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็น terrace อันนี้กว้างอยู่นะครับนี่จะเป็นโซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังหน่อยนึงนะครับก็ตรงนี้จัดสวนไว้สวยๆเลยนะครับมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นห้องฟิตเนสนะครับถัดไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นี่ที่เมื่อสักครู่พาดูนะครับสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ ไปดูห้องถัดไป นะครับเดี๋ยวออกจากห้องที่ 2 ก่อน ห้องที่ 2 ชั้นล่างเมื่อสักครู่นี้ก็มีหลายห้องนะครับ 3-4 ห้องปรับเป็นห้องนอนได้อีกหลายห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน หลักนะครับที่ปัจจุบันใช้งานอยู่นะครับ ก็จะอยู่ชั้น 2 นะครับ 3 ห้องนอน นี่จะเป็นโถงบันไดนะครับ โถงบันได แล้วก็อันนี้ห้องนอนที่ 3 ของชั้นบนนะครับ นี่เลย กว้างทุกห้องนะครับ กว้างทุกห้อง เพดานสูงโปร่ง ห้องนี้เป็นแอร์แบบติดเพดานนะครับ แบบนี้ 4 ทิศทาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องนะครับ ห้องน้ำก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งกั้นห้องกระจกไว้แบบนี้นะครับ นี่อันนี้ห้องน้ำห้องนอนที่ 3 นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านระแวกนี้นะครับ แถวแถวห้างแฟชั่นรามอินทรากม.8 พระยาสุเรนทร์เลียบคลองสองคู้บอนนะครับ ลองแวะเวียนมาดูหลังนี้นะครับ สวยๆทำเลดีน่าอยู่น่าอาศัยมากๆนะครับ หมู่บ้านปัญญานะครับ ก็สำหรับรีวิวบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ เนื้อที่เยอะๆหลังใหญ่ๆนะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไปด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย